โอ้โหกราบยอดมากเลยครับกราบอัญชลีวันทาภิวาทนะครับ สาธุใจเย็นๆสำรวมเก็บมือค่อยๆขึ้น มีเพื่อนช่วยส่งไหม โอ้ไม่มีเพื่อนเอาเก็บผ้าลูกค่อยๆเหน็บ เหน็บผ้าประนมมือ ประนมมือ เราจะอาราธนาธรรมพร้อมกันโดยมีโยมพี่แก้มเป็นต้นเสียงให้นะครับเชิญครับ
พรหมาจะโลกา ธิปติสันติ ตัท
เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะณ บัดนี้ลูกเณรจะเล่านิทานชาดกเพื่อศรัทธาเสริมบารมีแก่สาธุชนคนใจบุญทุกท่าน นิทานชาดกฉัททันตชาดกพญาช้างฉัททันต์ ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ได้เกิดในเดรัจฉานภูมิ เป็นพญาช้างมีนามว่า พญาฉัททันต์ มีนางช้างชื่อมหาสุภันธา และจูสุภันธาเป็นฉายา ครอบครองโขลงช้างบริวารมากมายอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์อย่างผาสุก และทำการเคารพ ผกราบไหว้พระปัจเจกพุทธ พระพุทธเจ้า ผู้สถิตอยู่ถิ่นนั้นเสมอมา วันหนึ่งพญาฉัททันต์ ได้พาบริวารไปชมดอกรัง เมื่อเห็นดอกบานสะพรั่งอยู่บนต้น จึงเข้าชนต้นรังด้วยความหวังจะให้ดอกตกลงมา ขณะนั้นนางมหาสุภัณฑายืนอยู่ใต้ร่มดอกไม้กลับปลิวลงสู่ตัวนางเป็นที่ชื่นใจ ฝ่ายนางจุลภัณฑายืนอยู่เหนือลมได้ถูกกิ่งไม้แห้งๆ มีมดตกลงมาที่นาง ด้วยความเข้าใจผิดนางจึงคิดน้อยใจและเคียดแค้นในพญาฉัททันต์ผู้เป็นสามี ครั้นเวลาต่อมาพญาฉัททันต์ได้ลงอาบน้ำในสระใหญ่ มีช้างเผือกหนุ่มเชือกหนึ่ง ได้พบดอกอุบลใหญ่ มีกลีบถึงเจ็ดชั้น จึงเก็บมามอบแก่พญาช้าง พญาฉัททันต์รับดอกอุบลใหญ่นั้นมา ยกขึ้นเคาะที่กระเพาะให้เกสรร่วงหล่น และส่งให้นางมหาสุภัณฑาผู้เป็นเศรษฐภรรยา นางจุลสุภัณฑาเห็นเช่นนั้น พลันเกิดความน้อยใจ วันหนึ่งพญาฉัททันต์ได้นำเอาผลมะซางและเผือกซึ่งปรุงด้วยน้ำผึ้ง น้อมเข้าไปถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยความเลื่อมใส ในขณะที่นางจุลภัณฑาก็กราบกรานถวายผลไม้แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า และตั้งความปรารถนาในใจว่า ด้วยเดชะแห่งทานนี้ เมื่อข้าตายไป ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นเจ้าหญิงแห่งพระเจ้ามัทราช มีนามว่าสุภัทธา เมื่อเจริญวัยขอให้ได้เป็นอัครมเหสี เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าแผ่นดิน จนสามารถทำอะไรก็ได้ตามชอบ และสามารถทูลขอให้พระเจ้าแผ่นดินใช้ให้นายพรานมายิงช้างนี้ให้ตาย และนำเอางาที่เปล่งปลั่งด้วยรัศมีทั้งหกนี้มาให้ได้ นับแต่นั้นมานางจุลภัทธาได้อดอาหาร ในไม่ช้านางก็ถึงแก่ความตาย และได้ไปเกิดเป็นราชกุมารี เมื่อเจริญวัย นางได้เป็นอัครมเหสีแห่งสมเด็จพระมหากษัตริย์ ณ พระนครพาราณสี เป็นที่รักใคร่โปรดปรานทั้งได้ญาณเครื่องระลึกชาติหนหลัง พระนางจึงทรงจำได้ดำริว่าจะเอางาของพญาช้างมาให้ได้ พระนางจึงแสร้งทำเป็นแพ้พระคลอด ทูลขอพระราช สวามี ครั้นได้รับพระราชานุญาตแล้ว พระนางได้เลือกนายพรานท่าทางโหดเหี้ยมผู้หนึ่ง ตรัสบอกว่าประสงค์แก่นายพราน นายพรานเดินทางไปในป่าใหญ่ถึง 7 ปี กระทั่งพบพญาฉัททันต์และบริวาร นายพรานจึงเฝ้าคิดหาแผนการที่จะสังหารพญาช้างเพื่อเอางา ต่อมาไม่นานก็สามารถลอบทำร้ายพญาฉัททันต์ได้ โดยยิงพญาช้างเข้าที่ท้องเป็นบาดแผลฉกรรจ์ พญาช้างเพื่อเอางามา พญาช้างเมื่อถูกลอบทำร้ายจึงส่งเสียงร้องดังกึกก้องเป็นสัญญาณขึ้นสามครั้ง เหล่าช้างบริวารพากันต่างแยกย้ายค้นหาผู้ร้าย ส่วนมหาสุภัททายืนอยู่ไม่ยอมห่าง พญาช้างนั้นพิจารณาดูรู้ว่าผู้ลอบทำร้ายต้องอยู่เบื้องล่าง และจับตัวคนร้ายตอนนี้ เกรงว่านางมหาสุภัททาจะทำร้ายถึงตาย พญาช้างจึงออกอุบายให้นางไปค้นหาที่ห่างไกล เมื่อนางพญาช้างไปแล้ว พญาฉัททันต์ได้เอาเท้ากระทุ่มดินให้ไม้กระดาษกระด้นขึ้น เมื่อเห็นนายพรานผู้ลอบทำร้าย จึงถามถึงสาเหตุที่ทำเช่นนี้ เมื่อรู้ว่านายพรานต้องการเอางา พระยาช้างก็คิดจะฆ่านายพราน แต่ในขณะนั้นเอง พญาฉัททันต์กลับนึกถึงสีของตนขึ้นมา เจตนาที่จะฆ่านายพรานจึงหมดสิ้นไป ทั้งไม่ต้องการจะสู้กับนายพรานเพื่อป้องกันงา พญาฉัททันต์จึงข่มความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น ช่วยนายพรานให้ทำการเลื่อยงาของตนจนสำเร็จ จากนั้นจึงรีบเร่งส่งนายพรานไปก่อนที่นางมหาสุภัททาและบริวารจะกลับมา เมื่อพรานป่าจากไป นางพญาช้างและบริวารได้กลับมาถึง ซึ่งพอดีกับที่พญาฉัททันต์ถึงแก่ความตาย ต่างพากันร่ำไห้อาลัยรักในพญาช้างยิ่งนัก เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งปวงได้ทราบข่าวการตายของพญาฉัททันต์ ก็พากันเหาะมาจัดการปลงศพอย่างสมเกียรติ จากนั้นนางพญามหาสุภัททาก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายโขลงปกครองช้างบริวารสืบต่อไป ฝ่ายนายพรานใจบาปได้งาแล้ว ก็รีบรุดมุ่งหน้าเดินทางมายังพระราชวัง น้อมนำเอางามาถวายพระนางสุภัททา เมื่อพระนางผู้มีจิตใจเต็มไปด้วยความอาฆาต ได้เห็นงาของพญาฉัททันต์ผู้เป็นสามีในอดีต ก็เกิดความสังเวชลงใจเป็นล้นพ้น ถึงกับสิ้นใจตายในทันที ด้วยพละกำลังอันมหาศาลของพญาฉัททันต์ ย่อมสามารถปลิดชีพนายพรานได้ในพริบตา แต่การกลับกลายเป็นว่า เมื่อนายพรานปราณนางาคู่งาม ท่านก็ยอมเสียสละด้วยเหตุที่ต้องการจะสู้ฆ่าฟันกัน ให้ศีลของท่านต้องมีมลทิน เพื่อรักษาศีล พญาช้างผู้ยิ่งยงจึงกับยอมลดตัวลง ให้นายพรานเลื่อยงา ศีลอุปบารมีจึงบังเกิดขึ้นแล้วอย่างบริสุทธิ์งดงาม เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพี